หลังจากที่ตั้งเป้าหมายมา 2 ปีแล้ว แต่ยังไม่ได้ไปทำสักที นั่นก็คือการเคลียร์ขี้แมงวันจ้า ที่มันอยู่เต็มหน้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูกันว่าหลังทำเสร็จจะเป็นยังไง วันอาทิตย์อะเนาะ
เดินทางในเช้าวันอาทิตย์บอกเลยว่าเมื่อวานยังแฮงก์อยู่เลยและง่วงมาก
ได้เวลาเอาสิ่งที่แทงใจเรามาตลอดชีวิตในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา เตมาเอาไฟออกให้ยายแล้วนะเจ๊ลงน้ำตา ยายบอก ไฝเสียตังค์ไฝเสียตังค์เป็นเจ้าหนี้ เสียตังค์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 ล้วนเสียตังค์ทั้งสิ้น เสียตังค์เสียตังค์เสียตังค์น่ากลัวมาก
จังหวะแรกเขาก็ cleansing หน้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็แปะยาชาต่อไปเลย 30 นาที เนี่ยพอเลเซอร์เสร็จนี่คือ โอ้โห ฝ้ากระเต็มไปหมดเขาเอาออกหมดเลยนะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปอวดยายเลยทันทีโทรไปหา หน้าเป็นแผลเยอะมาก <laughs> อย่างนี้เลย อันนี้อัปเดตมาที่ 2 นะ แล้วก็ลืมอัปเดตต่อ
ใช่ลืมอัปเดตไปเลยก็คือหลังจากไปทำเลเซอร์ ไอ้พวกขี้แมงวันอะไรเงี้ยออก ใสกิ๊กเลย สบายใจขึ้นเยอะ แล้วก็คนบอกว่าหน้าใสขึ้นเยอะมาก